หลายๆท่านอาจจะรู้จักหรือว่าเคยได้ยินเลนส์โปรเกรสซีฟมาบ้างแล้ว แต่ว่าอาจจะมีข้อสงสัยว่าเลนส์โปรเกรสซีฟเริ่มต้นที่ราคากี่บาท แล้วเหมาะกับใครบ้าง วันนี้ใหม่จะมาแนะนำการแบ่งระดับของโปรเกรสซีฟมาให้ฟังค่ะ เลนส์โปรเกรสซีฟสามารถแบ่งออกเป็นสามเลเวลดังนี้ค่ะ หนึ่ง ระดับเริ่มต้น ราคาประมาณหลักพันถึงหลักหมื่นต้นๆนะคะ จะเหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มใช้โปรเกรสซีฟครั้งแรก อายุยังน้อย เพราะว่าจะสามารถปรับตาได้ง่ายกว่า เพิ่งเริ่มเป็นสายตายาวนะคะ เหมาะกับคนที่มีค่าสายตาไม่มาก ใช้เวลาเล็กน้อยในการปรับตัวให้เคยชินกับการใช้งาน เลเวลสอง เป็นระดับกลางค่ะ ราคาจะอยู่ประมาณหมื่นต้นๆถึง สองหมื่น กลางๆ เหมาะกับคนที่เริ่มมีค่าสายตามากขึ้น อยากมองระยะใกล้ให้หาจุดโฟกัสได้ง่ายกว่าเดิม สามารถปรับตัวในการใช้งานได้ง่ายกว่าเลเวลเริ่มต้น อาจจะเคยใช้เลนส์โปรเกรสซีฟมาแล้ว หรือว่าเป็นคู่แรกก็ได้ค่ะ ระดับที่สาม ระดับ Advanced ราคาจะอยู่ประมาณ สองหมื่น กลางๆขึ้นไป เหมาะกับผู้ที่มีค่าสายตาสูง สั้นเยอะ ยาวเยอะ เอียงเยอะนะคะ อยากได้การมองเห็นที่คมชัดในทุกระยะ ทั้งระยะใกล้ กลาง ไกล เป็นผู้ที่เซนซิทีฟมาก ปรับตัวกับการใช้งานได้ยาก ไม่เคยใช้เลนส์โปรเกรสซีฟมาก่อน หรืออาจจะเคยใช้แต่ไม่เคยประสบความสำเร็จในการใช้งาน หากท่านใดมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ร้านแว่นตาออร่าสาขามหาชัยนะคะ ทางร้านมีผู้เชี่ยวชาญด้านโปรเกรสซีฟโดยเฉพาะมากกว่า ยี่สิบ ปีคอยดูแลท่านอยู่ค่ะ